เดือนที่แล้วเราได้นำเสนอปัญหารถขนส่งสินค้าไปประเทศมาเลเซียครับที่ต้องจอดรอหน้าด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลายาวกันเกือบสองกิโลเมตรนะครับเพราะว่าด่านใหม่เนี่ยยังไม่เปิดแม้ว่าจะสร้างเสร็จมานานแล้วกว่าสองปีก็ตามล่าสุดครับคุณพูนวัฒน์นาคทองมีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปติดตามปัญหานี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบว่าจนถึงวันนี้ภาพบรรยากาศแบบที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วก็ยังมีอยู่แบบนี้ครับ
เพียงแค่ขับรถเข้าพื้นที่บ้านด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาจะเห็นภาพรถขนส่งสินค้าต่อแถวยาวเกือบสองกิโลเมตรและจอดเต็มถนนสองช่องจราจรเพื่อรอคิวเข้าด่านพรมแดนสะเดานำสินค้าเข้าประเทศมาเลเซียส่งผลให้การจราจรหน้าด่านพรมแดนการจราจรติดขัดเดือดร้อนนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ นี่เป็นภาพรถขนส่งสินค้าจากฝั่งไทยจอดต่อแถวในประเทศมาเลเซีย เพื่อมุ่งหน้าเข้าด่านศุลกากรของมาเลเซียซึ่งอยู่ห่างจากด่านพรมแดนไทยประมาณสองกิโลเมตรเราจะเห็นภาพรถขนส่งสินค้าต่อแถวยาวมาถึงด่านไทยสะท้อนว่าทั้งสองประเทศมีปัญหารถติดไม่แตกต่างกัน คนขับรถขนส่งสินค้าบอกว่าปัญหารถติดหน้าด่านพรมแดนทั้งสองประเทศสร้างความเดือดร้อนนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่เกิดจากหลายปัจจัยคือปริมาณรถขนส่งสินค้าในแต่ละวันมีจำนวนมากถนนเชื่อมต่อด่านพรมแดนทั้งสองประเทศกว้างไม่เพียงพอขาดการจัดระเบียบและที่สำคัญเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรทำงานล่าช้าทำให้ปริมาณรถต้องจอดออบริเวณหน้าด่านจึงเป็นที่มาของปัญหา
ไอ้ที่บอกว่าช้ามันช้าตรงไหนอะพี่
นี่บางทีอ่ะจบบางทีคันหนึ่งสิบนาทีอ่ะ
ทำไมต้องใช้เวลานานถึงขนาดนั้นนะพี่
อันนี้เพราะว่ามันต้องเข้าเนี่ยข้อมูลด้วยมันใช้ข้อมูลด้วย
เหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ แล้วมันเจอแบบนี้สภาพรถติดแบบนี้ทุกวันไหม
ทุกวันอ่ะบางวันก็จะไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ช่วงนี้มันติดอ่ะช่วงนี้
ไหม หรอ ไม่ผม
บางที่ก็ติดมาจากมาเลบางที่ก็ติดที่พรมแดน
อ่าผมเล่นเรามันติดมันมันเกิดจากสาเหตุอะไรอ่ะ
เจ้าว่าเจ้าว่าติดก็ติดกาหลวงวันวันเตียงให้ติดกาหลวงแต่เมื่อวันนี้บางที่ติดมาจากมาเลวันนี้
อ๋อ
มาเลก็เปิดจอบช่องเดียวมันเลยจ้า
อืม
ถ้าว่าวันไหนมาเลเปิดจอบช่องจองก็เร็วครับ
หรอ
ครับ
ถึงปันนี้ติดติดปันนี้มามันมากี่ปีแล้วไหนเนี่ยปัญหานี่ปัญหานี่
นู่นนานแล้ว
อะ
นานแล้วนานแล้วหลายปีอ่ะ
นานแล้ว เออ
ด่านศุลกากรสะเดาบอกว่าการปล่อยรถสินค้าออกต่างประเทศของเจ้าหน้าที่ไม่ได้เกิดความล่าช้าเพราะการตรวจสอบเอกสารและใบแจ้งสินค้าส่งออกใช้เวลาไม่นานหากไม่มีสินค้าต้องสงสัยก็ปล่อยออกต่างประเทศทันทีหากมีสินค้าต้องสงสัยก็ต้องเข้าเครื่องเอ็กซเรย์และใช้เวลาตรวจสอบสินค้าไม่เกินสิบนาทีต่อคัน
นะครับการตรวจของเราเนี่ยตอนเนี้ยศุลกากรเนี่ยนะครับเรามีระบบการตรวจโดยที่เราใช้การวิเคราะห์ความเสี่ยงนะครับจะมีฐานข้อมูลอยู่ แต่พอเจ้าที่รีจิสว่ารถคันนี้มาถึงปั๊บระบบจะบอกเองว่า เป็นของที่ต้องเปิดตรวจเอ็กซเรย์หรือสามารถที่จะปล่อยไปได้เลยนะครับกรณีที่เราดูแล้วเนี่ย ตัวสินค้าไม่มีความเสี่ยง ซึ่งความเร็วตรงนี้นะครับเป็นระบบบริการที่ศุลกากรสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดความเร็วและความสะดวกให้กับผู้ประกอบการอยู่แล้ว
นายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลามองว่าปัญหารถติดหน้าด่านพรมแดนสะเดาที่หมักหมมมานานและไม่มีหน่วยงานใดคิดแก้ปัญหาเพราะมองเป็นปัญหาเล็กน้อยและกระทบเฉพาะคนในพื้นที่จึงไม่ได้รับความสนใจ
เราขับรถจากหาดใหญ่มาด่านนอกเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง แต่เราต้องขับรถจากเอ่อสักหน้าดิวตี้ฟรีไปถึงข้ามด่านพรมแดนตรงเนี้ยไม่ถึงหนึ่งกิโลเนี่ยเราบางครั้งเราใช้เวลารอเกือบครึ่งชั่วโมง นะครับนี่นี่คือปัญหาสำคัญยังไม่พูดถึงอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดผลเสียทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตก็เกิดขึ้นมีมากมายนะครับ
แม้ด่านสะเดาแห่งใหม่มูลค่ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทจะสร้างเสร็จแล้วมากว่า สอง ปี เพื่อให้รถขนส่งสินค้าจากด่านสะเดาเดิมมาใช้บริการที่ด่านแห่งนี้พบว่าด่านดังกล่าวยังไม่เปิดบริการเพราะไม่มีถนนเชื่อมต่อทำให้รถขนส่งสินค้าต้องใช้บริการที่ด่านสะเดาเดิมจนกว่าถนนเชื่อมต่อด่านสะเดาแห่งใหม่จะก่อสร้างเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBSNews รายงาน